เลย น้ำไปด้วยน้ำไปด้วย
มีถาพาทัว
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องน้อง
เมษาพาทัวร์ค่ะ
เมษาพาทัวร์วันนี้น้องเมษาอยู่ที่ไหนเอ่ย
สวนน้ำมุกดาหารค่ะ
สวนน้ำมุกดาหาร
นี่ไงค่ะ
โอ้โห
นี่ไงมีสไลเดอร์ด้วย
สไลเดอร์ด้วยโอเคมา
แล้วก็มีที่นั่ง
เอออ่ะ ทีนี้เดี๋ยวหันมาก่อน
มีสะพานด้วย
ใช่
สะพานตรงนั้นอ่ะ
อืมเดี๋ยววันนี้น้องเมษาก็จะพามาที่สวนน้ำมุกดาหารนะคะเดี๋ยว บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวน้องเมษาพาไปชมดูนะคะ
วันนี้บรรยากาศดี
บรรยากาศดีโอเคไปกันเลยนะ
ไม่ได้วันหรือบรรยากาศร้อน
ไป ไปกันเลย ไปเดินเลยโอเคไปน้องเมษาพาทัวร์
แล้วมันจะเล่นมือหันเรียกนิ้วมือสี่
เมษา อันนี้คุณเพื่อนหน่อยนี่พ่อไทยเรียกเพื่อนคุณเพื่อนพาเพื่อนไปดูไปเลยลูกอยู่ตรงไหน อันไหนบอก เอฟ ซี หน่อย
ตรงนั้นค่ะ
อยู่ตรงไหนโอ้โห
วิมีมีที่ประตู
ไหน โอ้ปิกาจูด้วย โอ้ก็อ๋อเขาก็จะมีแบบสไลเดอร์ข้างบนนะครับอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ อันนี้ก็โอ้สไลเดอร์สูงมาก แล้วก็จะมีสนามของเด็กเล่นนะครับแล้วก็มีตรงที่กินข้าวนะครับอันนี้น่าจะเป็นโซนของเด็กๆนะครับผมอ่า แล้วก็จะแบ่งเป็นโซนใหญ่ก็คือโซนนี้ก็โซนผู้ใหญ่นะครับ แพนด้า
แล้วก็
มิกกี้เมาส์ อ่ามาทางนี้ลูก นี่เปลี่ยนชุด ให้เปลี่ยนชุดอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อมีห้องน้ำอยู่ตรงนั้นโอเคเอาไปเปลี่ยนชุดกันตอนนี้ชุดเราก็ได้มาแล้วนะครับ ก็จะมีชุดพี่ปันด้วยมีชุดเมษาแล้วก็มีชุดพ่อนะครับผม
ชุดสวยค่ะ
คะแนนโอ้โหชุดน้องเมษา
ว่า ถ่ายพี่ปันพี่ปันด้วย
พี่ปัน พี่ปันก็หล่อมากครับตอนนี้โอ้โห นะครับน้องเมษาก็สวยมาก โอ้โหพร้อมที่จะกระโดดน้ำหรือยัง
ไม่หนูไม่อยากกล้าหนูไม่กล้า
อ่า ไม่กล้าหรอ
อ๋อผมมันขาด
โอเค อ่ะ
อาบูม
เดินตรงนี้ลูก ไหนยายอยู่ไหนยายกับแม่อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ อ๋อโอเค มาทางนี้ไม่ไม่ท้า ไม่ท้าหันมาก่อนถ่ายรูปโอ้ไปยืนไปยืน หนึ่งสองสามหันมา โอ้โหโอเคป่ะ มา เลย ไปช้าไปเถอะไปช้า อะไรกระโดดดูก็ โห ตอนนี้น้องเมษาก็เริ่มหิวนะครับหลังจากเล่น เมษากินอะไรเอ่ย กินกินบวชเหรอคะ งาม ที่บ้านก็อร่อยนะครับตอนนี้ กินส้มตำที่มากินส้มตำนะครับ เมษากินปูอัด ระวังไม้มันทิ่ม ระวังไม้มันทิ่ม
แม่
ปาก กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับหลังจากได้เหนื่อยๆมา ก็หิวเริ่มมีอาการหิวนะครับตอนนี้
เพราะมันหิวไง
<laughs> โอเค มันหิวแหละมันเหนื่อย กินแล้วก็ไปเล่นต่อ โอเค let's go
ยัง ไม่หมด
อ้าวเหรอ
เรา เอาลูก
อะไรลูก
แม่ เอาหวานมันอยู่มันต้นหมดแล้วอ่ะ
หมดละ
เอา
เออเดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
นี่มาซื้อให้อีกโอเคโอเค
มัน
เดี๋ยว
อะไร ไปว่ายน้ำไป อาตีขาตีขาโอ้โหไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ตีขาไปแล้วครับ ตีขาได้หรือยัง โอเคปันตอนนี้ครับพี่ปันดำน้ำนะครับ น้องเมษาก็ใช้กลับมาใช้ห่วงยางแล้วครับตอนนี้ สงสัยใช้ชูชีพไม่ถนัดนะครับ
ดูนี่ทุกคน มวย
โอ้โห
ถึงแล้วว่ะ
ถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
โอเค ไปเลย ไป โอ้โหไปเดินไปหาแม่ไปแล้วไปเดินไป
แม่มาถึงได้
ไปเลย โอเค
โอ้
โอ้
แต่ล้มดิ
โอ้โหเหรอ
สนุก
สนุกไม่เหนื่อยใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วก็ไม่เล่นผิดด้วย
ดู โอ้เดี๋ยว
มันมีมุมมุมอยู่เนี่ย
เหรอคะโอเคอ่ะเดี๋ยว
ใช่
อ่า วันนี้ก็
มันมันมันก็ไปเล่นสไลเดอร์อยู่นั้น
ใช่ไหม
ใช่
ปันเล่นสไลเดอร์
ใช่
โอเคตอนนี้เราก็เล่นจนเหนื่อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกนะรอบหน้าโอเคเดี๋ยววันนี้ขอน้องเมษาขอฝากช่องน้องเมษาหน่อยนะคะ ขอฝากอะไรคะ
ฝากกดแชร์กดแชร์
อืม อืม
กดไลค์ให้ให้มีสานะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายได้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย